แก้วใจในหทัย ณ หมู่บ้านเล็กๆ อันเงียบสงบ มีเด็กหญิงนามว่าแก้วอาศัยอยู่ แก้วเป็นเด็กที่สวยงามและมีน้ำใจ แต่เธอกลับไม่เคยรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริง แม้จะมีเพื่อนมากมายและครอบครัวที่อบอุ่น แก้วมักจะมองไปยังขอบฟ้าอันไกลโพ้น ด้วยความหวังว่าจะพบเจอสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของเธอ เธอเฝ้าถามตัวเองอยู่เสมอว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ วันหนึ่งแก้วตัดสินใจที่จะออกเดินทางเพื่อค้นหาความสุขนั้น แก้วเริ่มต้นการเดินทางของเธอด้วยความหวังเต็มเปี่ยม เธอเดินผ่านป่าทึบข้ามแม่น้ำใส และปีนป่ายภูเขาสูง ในระหว่างทางเธอได้พบเจอกับผู้คนมากมาย ทั้งคนใจดีและคนใจร้าย แก้วเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือผู้อื่นและเผชิญหน้ากับความยากลำบาก เธอได้พบกับชายชราคนหนึ่งที่นั่งตกปลาอยู่ริมแม่น้ำ ชายชราได้ให้คำแนะนำแก่แก้วว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่ใดที่หนึ่ง แต่อยู่ที่ตัวเราเอง แก้วเดินทางต่อไปจนกระทั่งมาถึงเมืองใหญ่ ที่นี่เธอได้พบกับผู้คนมากมายที่มีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป บางคนร่ำรวย บางคนยากจน บางคนมีความสุข บางคนเศร้าโศก แก้วได้เรียนรู้ว่าความสุขนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับทรัพย์สินเงินทอง แต่อยู่ที่มุมมองและทัศนคติของเรา แก้วทำงานในโรงครัวแห่งหนึ่ง และได้พบกับเพื่อนใหม่มากมาย พวกเขาช่วยเหลือและให้กำลังใจซึ่งกันและกันทำให้แก้วรู้สึกอบอุ่นและมีความสุข ในขณะที่แก้วกำลังทำงานอยู่ในเมืองใหญ่นั้น เธอได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับวัดศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่บนยอดเขา ว่ากันว่าผู้ที่ได้ไปเยือนวัดแห่งนั้น จะพบกับความสุขที่แท้จริง แก้วจึงตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปยังวัดแห่งนั้นอีกครั้ง เธอเดินทางผ่านป่าเขาที่อันตรายเผชิญหน้ากับสัตว์ร้าย และเอาชนะอุปสรรคต่างๆ นานาในที่สุดเธอก็มาถึงวัดศักดิ์สิทธิ์ เมื่อแก้วมาถึงวัดศักดิ์สิทธิ์ เธอได้พบกับพระภิกษุรูปหนึ่ง พระภิกษุได้สอนแก้วเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา พระภิกษุบอกว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาจากภายนอก แต่อยู่ที่การค้นหาภายในจิตใจของเราเอง แก้วนั่งสมาธิและฝึกฝนจิตใจตามคำสอนของพระภิกษุ เธอเริ่มเข้าใจว่าความสุขนั้นเป็นสิ่งที่เรียบง่ายและอยู่ใกล้ตัว หลังจากที่แก้วได้ฝึกฝนจิตใจและเรียนรู้หลักธรรมคำสอนแล้ว เธอตัดสินใจที่จะกลับไปยังหมู่บ้านของเธอ เธอต้องการที่จะนำความรู้และประสบการณ์ที่เธอได้รับมาไปแบ่งปันให้กับผู้อื่น แก้วกลับมาถึงหมู่บ้านด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไป เธอมีความสุขอย่างแท้จริงและเข้าใจว่าความสุขนั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ที่ตัวเธอเอง เมื่อแก้วกลับมาถึงหมู่บ้าน เธอก็ได้เริ่มต้นสอนให้ชาวบ้านรู้จักการทำสมาธิและการฝึกฝนจิตใจ เธอเล่าเรื่องราวการเดินทางของเธอให้ชาวบ้านฟัง และบอกว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่การมองโลกในแง่ดี การช่วยเหลือผู้อื่นและการรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนเองมี ชาวบ้านก็ได้รับแรงบันดาลใจจากแก้ว และเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง หมู่บ้านของแก้วกลายเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ ชาวบ้านช่วยเหลือซึ่งกันและกันและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แก้วกลายเป็นที่รักและเคารพของทุกคน เธอใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับการช่วยเหลือผู้อื่น และแบ่งปันความสุขให้กับทุกคนที่เธอได้พบเจอ แก้วได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้น คือการให้ไม่ใช่การรับ หลายปีผ่านไปแก้วได้กลายเป็นหญิงชรา แต่เธอก็ยังคงมีความสุขและมีชีวิตชีวา เธอได้เห็นหมู่บ้านของเธอเจริญรุ่งเรือง และได้เห็นชาวบ้านมีความสุข เธอรู้ว่าเธอได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว และความสุขที่เธอได้มอบให้ผู้อื่นนั้นกลับมาสู่ตัวเธออย่างท่วมท้น แก้วได้ตายจากไปด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า เรื่องราวของแก้วได้ถูกเล่าขานต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ชาวบ้านต่างก็โจษจำแก้วในฐานะของหญิงสาวผู้ที่นำความสุขมาสู่หมู่บ้านของพวกเขา เรื่องราวของแก้วเป็นเครื่องเตือนใจว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ที่ภายในจิตใจของเราเอง และความสุขนั้นสามารถแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ และนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่การไขว่คว้าหาจากภายนอกตัวเรา หากแต่อยู่ที่การค้นหาและสร้างขึ้นจากภายในใจของเราเอง การมองโลกในแง่ดี การช่วยเหลือผู้อื่น การรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนเองมี และการฝึกฝนจิตใจให้สงบ สิ่งเหล่านี้คือหนทางสู่ความสุขที่ยั่งยืน ดังนั้นจงอย่ามองข้ามความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่อยู่รอบตัวเรา จงให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และจงใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เพราะความสุขที่แท้จริงนั้นรอคอยเราอยู่เสมอ หากเราเปิดใจและพร้อมที่จะค้นหามัน แก้วใจในหทัยคือเรื่องราวของการเดินทางตามหาความสุขที่แท้จริง ซึ่งสอนให้เรารู้ว่าความสุขนั้นไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง หากแต่อยู่ระหว่างทาง และความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการได้แบ่งความสุขนั้นให้กับผู้อื่น และนี่คือเรื่องราวของแก้ว หญิงสาวผู้ที่ค้นพบความสุขที่ซ่อนอยู่ในใจของเธอเอง หวังว่าเรื่องราวของเธอจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณพบความสุขที่แท้จริงในชีวิตของคุณเช่นกัน